ปิดท้ายกันที่แจ้งเรื่องผ่านเพจบ้านอาสาครับ
ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม ไปจนถึงประมาณเดือนตุลาคม ประเทศไทยมักจะต้องเผชิญกับมรสุมและอุทกภัยเป็นประจำทุกปี ในขณะเดียวกันหลังจากหมดช่วงฤดูมรสุมก็มักจะประสบปัญหาภัยแล้งตามมาเป็นประจำทุกปีเช่นเดียวกันด้วย ซึ่งปัญหาดังกล่าวไม่เพียงแต่จะส่งผลกระทบกับวิถีชีวิตของประชาชนที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค แต่ยังหมายรวมถึงการขาดแคลนน้ำที่ใช้ในการทำเกษตรกรรม ซึ่งส่งผลในภาพรวมของปริมาณผลผลิตทางการเกษตรของประเทศ และมีผลเป็นห่วงโซ่ทางด้านเศรษฐกิจตามไปด้วย ดังนั้นกรมฝนหลวงและการบินเกษตรจึงถูกก่อตั้งขึ้นโดยมีภารกิจหลักในการแก้ไขและบรรเทาปัญหาภัยแล้ง โดยใช้องค์ความรู้ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงคิดค้นและพระราชทานองค์ความรู้นี้ในการทำฝนเทียมเพื่อเติมปริมาณน้ำลงในเขื่อนที่สำคัญของประเทศ
ครับก็คือกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเนี่ยเป็นองค์กรที่มีองค์ความรู้นะครับและมีความสามารถทางด้านนวัตกรรมในการบริหารการในชั้นบรรยากาศคือการดัดแปรสภาพอากาศนะครับ
อืม
โดยใช้เทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์นะครับในการ
อืม
ทำฝนนะครับ แล้วก็ทำให้ ปริมาณน้ำฝนเนี่ย ที่มันมีน้อยเนี่ยก็ให้มันมีมากขึ้นไปตาม
ครับ
ธรรมชาติของฝนที่จะตกในฤดูที่ แห้งแล้งนะครับ
ครับ
เพื่อให้แก้ปัญหา กับความแห้งแล้งในพื้นที่เกษตรหรือโดยเฉพาะพื้นที่นอกเขตชลประทานนะครับ
ครับ
แล้วก็เพิ่มปริมาณน้ำในเขื่อน สมมติว่าอย่างยกตัวอย่างเขื่อนแม่กวงเงี้ยนะซึ่ง
นะ
เขื่อนแม่กวงหรือเขื่อนใหญ่ของประเทศเนี่ย ที่ผมเห็นก็คือเขื่อนแม่กวงที่ทุกปีทุกปีก็น้ำน้อยนะครับ ก็ ปฏิบัติการฝนหลวงเนี้ยก็เป็นปฏิบัติการฝนหลวงที่ สามารถทำให้เติมน้ำในเขื่อนได้นะครับ
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย องค์ความรู้ของ ฝนหลวงทั้งหมดเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยได้
อืม
พระราชทานมาให้นะครับ
นี่คือความหมายของศาสตร์ตามศาสตร์ของพระราชา
ใช่ครับ
ครับ
เพราะงั้น เราก็อยากจะทำให้พื้นที่เกษตรกรรม ที่มีความแห้งแล้งนะครับก็อยากให้มีความชุ่มชื้นมากขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ เขื่อนที่ขาดน้ำเราก็มีโอกาสได้ เติมน้ำในเขื่อนให้มากขึ้นนะฮะ
ครับอย่างปีนี้น้ำค่อนข้างเยอะ แต่มองโดยปกติเนี่ยน้ำเยอะแล้วหลังจากนั้นก็จะแล้งแล้วเราวางแผนยังไงไว้บ้างไหมครับ
คือจริงๆเนี่ยกรมฝนหลวงเนี่ยเราก็มีแผนปฏิบัติการ
อืม
มีรูปแบบ
อืม
แผนปฏิบัติการอยู่แล้วนะครับว่าเดือน
ครับ
ยกตัวอย่างว่าเดือนตุลาเป็นต้นไปเนี่ย
อืม
เราก็จะ เป็นช่วงฤดูฝนหรือว่าน้ำยังมีอยู่
ครับ ครับครับ
นะครับ เพราะงั้นในช่วงเดือนนี้ประมาณ 3-4 เดือนนี้เราจะทำการมา ให้นักบินมาฝึกบิน
อืม
แล้วก็มาซ่อมเครื่องมาเช็คมาซ่อมเครื่องบินหรืออุปกรณ์เกี่ยวกับการทำฝนนะครับ
ครับ
แต่โดยทุกปีนั้นประมาณสักเดือนมกรากุมภาเนี่ยซึ่งมันจะเริ่มเข้า ฤดูแล้งของประเทศนะครับโดยเฉพาะ
ฤดูแล้งครับ
ทาง ภาคเหนือตอนบน
ภาคเหนือภาคอีสานครับ
ภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบนเนี่ย
ครับ
ส่วนมากก็เดือน วันที่1 กุมภาโดยประมาณนะเราก็จะทำการ
ครับ
kick off ในการที่จะ
อืม
เปิดศูนย์หรือก็เปิดศูนย์การทำฝนหรือ kick off การทำฝนนะครับซึ่งรูปแบบนี้เราก็เตรียมการมีความพร้อมอยู่ทุกๆปีนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมาสิ้นสุดภายในเดือนกันยา
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเราก็มาฝึกบินมาซ้อมมาทบทวนแล้วก็มาซ่อมเครื่องบินมาเตรียมสารเตรียมของเตรียมอุปกรณ์ ในการทำฝนก็เป็นอย่างนี้ทุกปีนะครับเพราะงั้นความพร้อมของกรมฝนหลวงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจะแล้งมากแล้งน้อย
ครับ
หรือน้ำพอน้ำ
อืม
เราต้องมีความพร้อมตลอดเวลานะครับ ในรอบที่เราต้องทำงาน
การเตรียมความพร้อมรับมือกับฤดูแล้งที่กำลังจะมาถึงไว้เป็นอย่างดีของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรอาจจะทำให้ประชาชนและเกษตรกรรู้สึกอุ่นใจขึ้นได้บ้างแต่อย่างไรก็ตามการต้องรับผิดชอบในการแก้ไขความแปรปรวนและภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างเช่นภัยแล้งคงไม่ใช่หน้าที่ขององค์กรใดองค์กรหนึ่งแต่เป็นหน้าที่ของมนุษย์ทุกคนที่เป็นเพียงผู้อาศัยบนโลกใบนี้ที่ต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการใช้ทรัพยากรและลดการสร้างมลภาวะซึ่งดูเหมือนว่าวิธีนี้จะเป็นเพียงวิธีเดียวที่จะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืนที่สุด